เออสวยอู้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
จัดทำเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะคะนี่พบเกม Mahjong Ways สอง เกมนี้เป็นเกมของค่าย pg นะเพื่อนไป พกทุนมาแปดร้อยบาทกดเทอร์โบเปิดเบาๆได้ bet สามสิบ
可以看到你的牌了哦。三筒，
สวยดิ โอ้โหเปิดมาก็สวยเลย หกหกหก ไปกันต่อ เฮ้ย เข้าเลย เฮ้ย มาดีว่ะวันเนี้ย
五条，全中。
สวย สวยโอ้โห โอ้โห อะไรครับเนี่ย
二条，东园一点红。
ต่อไหม เออสวยดีเพื่อน เออสวยอู้ เฮ้ย
二条，
เฮ้ย เฮ้ย
二
เหี้ยอะไรอีกอุ้ย เฮ้ย เฮ้ย บ้าไปแล้ว โอ้ยทำอะไรไม่ถูกเลย เหี้ยไปสามสิบ เฮ้ย super mega เหี้ยไปกันต่อเพื่อน โอ้โห โคตรเอาอะ จังหวะมันจริงๆอะ
东园一点红。
เอออันนี้ไม่สีละได้ดอกเมื่อกี้มาหวานเจี๊ยบ
二条，
เอ้ย โอ้โหนึกว่าได้ต่อ
五条，
เฮ้ย เฮ้ย
五条，
เฮ้ย สุดจัดว่ะคิดว่าจะโบซะแล้ว สวยไปกันต่อ โอ้โหสุดจัดจริง เข้าฟรีที่โคตรสุด ไปกันต่อเบ็ดห้าสิบไปเลย
东园一点红。
ไหลรอบสวยไหมสวยไปต่อไหมเพื่อน ต่อดิครับ รออะไรอ่ะ
二条，
รออะไรอ่ะ
东园一点红。
เออ เอ้ย เฮ้ย สุดว่ะเอ้ยได้อีกว่ะ
红。
โอ้ยไหลนอกโคตรดีโอ้โห เฮ้ย ของแท้ สุดจริง โอ้โหไหลนอกหกพันหนึ่งเป็นไปได้ โอ้
五条，五条，
โอ้ย
东
สวย
一点红，
โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องครับไปกันต่อ สี่ตัว สี่ตัวเลยงงโอ้โห สุดจัด
东园一点红，二条，
เออ โอ้โห
二条，
โอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้โหว้าวจัด อะไรวะ
五条，
เออสวย
一点红，二条，
เออสวยครับ สวยครับ โอ้โห โคตรสุด สุดจัดประหลัดบอก ประหลัดลาออกยังบอกว่าสุดจัด
三筒，五条，五条，
เอ้ย เอ้ยสวย สวยครับโอ้โหดอกนี้ อุ้ยได้อีกวะ เฮ้ย เฮ้ย
五条，
เนี่ย สุด เออสวยงาม โอ้โห หมดหมุนฟรีนี้พอดีกว่า สุดจัดประหลัดบอก แถมไหม เอ้ยแถมว่ะ สวยค่ะ โอเครู้เรื่องกระเบื้องแตก สวยงาม โอเคใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า